กลับเข้าสู่เกมจารชนกับ รอบสุดท้ายไม่เรียกว่าด่านไม่ต้องต่อสู้แล้ว
รอบ ใช่แล้ว
ไม่ต้องแล้ว
เนอะฮะ
นะครับทวีคูณทองครับกับ Big Alien นั่นเองนะครับตอนนี้คุณเอเขาได้แน่ๆอยู่แล้ว3
ค่ะ ค่ะ
บาทมีอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าผ่านด่านนี้ไปได้อีกเนี่ยนะครับได้อีก10
3 บาท
เท่าจาก Harmony นะครับเป็นของคุณเอ30
ค่ะ
บาทแล้วของคุณเกษมจารุภาจากสมุทรปราการอีก
โอ้โห
อีก
30 บาทรวมเป็นทองคำ60 บาท อ้าวเล็กสุดคิดว่าอยู่ตรงไหนครับ
วิมครับ
คิดว่าอยู่ที่วิมตัวแรกค่ะ
วิมครับ อ้าวโตขึ้นมาอีกนิดนึง
ต่อไปค่ะ
พรครับ
ออน
ออนโตขึ้นมาอีกนิดนึง
เอาโตขึ้นมาอีกหน่อย
รักครับ
รักนักเรียนพาณิชย์ครับ
แหมยาหอมนะยา
อ้าวครับผมเหลือ2 แผ่นป้ายครับผม
คอมฟอร์ตครับ
คอมฟอร์ต
คอมฟอร์ตครับ เอาไว้ใช้เวลาขี่มอไซค์ครับ
เฮ้ยคนละคอม ชี้ไปเป็นเรื่องจริง
อ้าวมาดูที่เริ่มต้นวิมครับต้องเล็กที่สุดครับ
ครับผม
และ โอ้ยพ่อคุณ
เล็กไหม อ้าว
ไม่แน่ไม่แน่
ใหญ่กว่านี้ต้องมีแน่นอนพรครับ
ครับผม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้น
อันนี้อาจจะเป็นเลี้ยงตอนโตๆแล้ว
ใช่
ใช่
รับครับต้องโตกว่านี้อีก
แหมมันแผ่ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
มันหายลงไปเลยอ่ะ
เขาเรียกว่ามันเล็กค่ะ
โอ้นะครับผมอ้าว
งั้นก็คงจะไม่ต้องลุ้นนะคะไปดูที่คอมฟอร์ตค่ะ
คอมฟอร์ตครับ สีฟันใกล้ชิดครับ
โอ้ยวันนี้ผิดกันตรงกลางนะคะแค่นี้นะคะรอบนี้ 3 บาทค่ะโอเคค่ะ
ครับ3 บาท
สัปดาห์นี้ก็หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้ามาลุ้นทองแล้วก็ลุ้นความมันกันใหม่กับเกมจารชนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ